สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ruksherene นะคะ วันนี้ก็มาในแบบเฮ้ยยังเป็นควันหลงจากคริสต์มาสหรือยังไงเปล่านะคะ ก็คือหลังจาก Happy New Year ไปแล้วนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคน Request กันเข้ามาค่ะอยากได้ลุคที่พี่รักแต่งหน้าแฟนซีเออคือช่วงนี้คือไม่ได้แต่งเลยอะอัปเดตแต่ skincare อัปเดตเรื่องสิวอะไรแบบนี้นะคะ คนก็เข้ามาดู feedback เยอะมากก็ขอบคุณมากๆเลยนะ แต่ว่าวันนี้ค่ะห่างหายจากวงการการแต่งหน้านานแล้วนะคะ ก็เลยจะกลับมา create look แฟนซีให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ เอาไว้สำหรับไปปาร์ตี้ไปอะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ แต่ว่ามันก็ออกออกแนวแบบกึ่งแฟนซี คือมันไม่ได้แฟนซีจ๋าขนาดนั้นไม่รู้จะอธิบายยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มด้วยการปรับสภาพสีผิวนะคะ เพราะว่ามันจะมีพวกแบบรอยดำ พวกรอยสิวต่างๆนะคะ ใช้ตัวนี้ค่ะ Bobbibrown Vitamin Enriched Face Base ค่ะ ตัวนี้เป็นกระปุกแบบนี้นะจ๊ะ ทาให้ทั่วผิวหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวนะคะ จากผิวที่แบบแห้งๆนะคะ เพราะว่าปีใหม่ก็ใช้พลังงานผิวเยอะเหมือนกัน เพราะว่านอนดึกดื่มน้ำน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปาร์ตี้หนักอะไรเงี้ย ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเขาก็มีส่วนผสมของวิตามินหลายๆตัว แล้วก็ชอบเอามาทาก่อนที่เราจะนอนแล้วก็ก่อนที่จะแต่งหน้านะคะ อันนี้ก็คือผิวสดเลยนะ ซูมให้ดู จะเห็นว่าผิวสดหลักแล้วก็จะมีปัญหาพวกเห็นปะรอยคล้ำใต้ตาดำแล้วก็มีรอยสิวนิดหน่อยรอยเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ขั้นตอนต่อมานะคะ คือตอนแรกเราคิดอยู่ว่ารักบำรุงผิวขนาดนี้แล้วเราควรจะใช้แป้งผสมรองพื้นหรือรองพื้นดี แต่ถ้าทั้งสองอย่างคือมันจะหนักหนาจนเกินไปไงคือหน้ามันจะกลายเป็นแบบแฟนซีที่แบบเฮ้ยหนักมาก ซึ่งไม่เอาดีกว่า เลยตัดสินใจที่ใช้แป้งดีกว่านะคะ ซึ่งมันมีแป้งของแบรนด์หนึ่งก็คืออัพพูดเลยด้วยกันเป็นโบนี่แป้งเบลอผิวค่ะ คือเขาส่งมาให้รักนะคะ ช่วงปีใหม่ แล้วพอรักใช้ไประหว่างช่วงปีใหม่ตอนเขาดาวอะไรอย่างนี้นะคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเบลอผิวได้ดีเลย พวกรอยคล้ำใต้ตา พวกรอยสิวอะไรแบบนี้นะคะ เส้นเลือดอย่างเงี้ย คือเบลอไปเลยแล้วก็เนียนด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาใช้ในคลิปนี้ คือเขาส่งมาให้รักสามสีเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยสีที่รักใช้อะมีแค่สองสี นั่นก็คือสีเบอร์สองแล้วสีเบอร์สามนะคะ สีเบอร์สองเนี่ยจะทาทั่วหน้า สีเบอร์สามเนี่ยจะเก็บพวกกรอบหน้านะคะ ให้แบบเหมือนหน้าดูมีมิติแล้วก็ชัดขึ้นอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงรักจะสวอชให้ดูทั้งสามสีเลย เพราะว่าเผื่อเพื่อนๆนะคะ จะใช้เบอร์หนึ่งอะไรแบบนี้จะได้เอาไปเลือกซื้อเลือกใช้ได้ถูกเบอร์นะ เรามาเริ่มที่เบอร์แรกเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อเต็มเขาคือ Bony Cover Powder Pack นะคะ ผสม เอส พี เอฟ เนี่ย ยี่สิบ พี เอ บวกบวกนะ อันนี้คือเบอร์หนึ่ง ข้างในเนี่ย คือตลับเขาปุ๊กปิ๊กมุกมิกมากนะ คือน่ารักอะอ่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะ อันนี้นะ ตรงนี้ นี่คือเบอร์หนึ่ง ก็สำหรับผิวที่ค่อนข้างขาวเลยนะคะ นี่ก็สีก็จะต่างกันนิดนึงนะคะ ใครที่มีพวกรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยอยากกลบให้มิดนะคะ ก็รักคิดว่าใช้เบอร์สองก็ดีเหมือนกันนะ ต่อมาค่ะเบอร์สามที่รักบอกว่าเอาไว้เก็บกรอบหน้า นี่ นี่คือเบอร์สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม เรามาเริ่มทากันดีกว่านะคะ นี่คือเบอร์ศูนย์สองนะคะ ที่รักกำลังจะทา เห็นปะ คือมันเบลอเลยอะคือตรงเนี้ยเห็นว่ามันยังมีแบบรอยคล้ำใต้ตาแต่อันเนี้ยคือมันดีขึ้นเยอะอะเพื่อนๆ แป้งเขานะคะจะมีส่วนผสมของไข่มุกนะคะ ช่วยทำให้กระจายแสงเวลาเราทาไปอะแล้วระหว่างวันคือหน้ามันจะไบรท์มากนะคะ แล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะ ช่วยลดจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ย จุดด่างดำที่เนี่ยเห็นไหมตรงนี้เป็นรอยสิวนะ เนี่ยช่วยลดพวกแบบจุดด่างดำบนใบหน้า แล้วก็ เบลอรูขุมขนได้ดีมากนะคะ ดูตรงเนี้ยรักเหมือนไม่มีรูขุมขนเลยแต่ดูด้านนี้ดูดิ เห็นปะเนี่ยเป็นเม็ดเม็ดเม็ดอันนี้คือยังไม่ได้ทาอะไรแล้วก็จะมีแบบเห็นปะสิวเซียนเป็นรอยเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือด้านที่ทาแล้วนะคะ ก็คือแบบรอยคล้ำใต้ตาดีขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่าเขามีตัวไข่มุกช่วยกระจายแสงแล้วก็เนี่ยรูขุมขนดูแบบเบลอไปเลยนะคะ แล้วก็รอยดำอะไรเงี้ยก็แบบดีขึ้นเยอะนะคะ ทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะ นี่อาจจะดูแบบคล้ำไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าพอแป้งเขาทาให้เข้ากับสีผิว ทิ้งไว้สักพักให้แป้งเขาเซตตัวนะคะ คือเขาจะแบบ โอเคมาก ต่อมาค่ะ รักใช้เบอร์ศูนย์สามนะคะ ตัวนี้ก็ที่จริงเขาเอาไว้สำหรับคนสีผิวสองสี คือรักอะหน้าอยากให้หน้าดูมีมิตินิดนึงนะคะ ก็เลยเอามาทาบริเวณแบบให้กรอบหน้าชัดเจนขึ้นเห็นปะ หน้าดูแบบมีมิติขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วก็ม้วนพับให้เป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็คือระบายกรอบหน้านะคะ มันก็จะช่วยทำให้หน้าดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เหตุผลอีกอย่างนะคะ รักจำได้แล้วที่รักไม่เลือกใช้รองพื้นในลุคนี้นั่นก็คือส่วนใหญ่แล้วลุคไปปาร์ตี้อ่ะคือมันจะต้องข้ามวันข้ามคืนอยู่แล้วป่ะคือเลยเที่ยงคืนอยู่แล้วอาจจะเป็นแบบหกโมงเช้าเลยก็ได้บางคนนะคะที่ปาร์ตี้หนักๆแต่ว่าเรื่องการอุดตันของผิวอ่ะคือถ้าเราทารองพื้นไปแล้วเราทาแป้งอีกมันจะแบบทำให้เกิดแบบสิวอุดตันอะไรได้ง่ายนะคะแล้วก็รักไม่อยากให้ทุกคนอ่ะต้องมารักษาผิวหลังจากที่ไปปาร์ตี้อีกอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเราทาแต่แป้งนะคะซึ่งเราบำรุงผิวมาดีแล้วผิวพร้อมแล้วแก่การทาแป้งนะคะมันก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูไม่หนักจนเกินไปแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาเราแบบเหมือนปาร์ตี้ข้ามวันข้ามคืนอ่ะเราก็ไม่ต้องมาซีเรียสว่าเฮ้ยหน้าของเราเนี่ยมันจะมีสิวขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นแล้วเราต้องมารักษาอีกอะไรประมาณเนี้ยนะคะต่อมานะคะเดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันเลยนะขั้นตอนในการเขียนคิ้วนะคะรักใช้ตัวนี้เลยเป็นของ Merrezca นะคะแบรนด์ไทยที่รักคิดว่าคุณภาพเขาเนี่ยเทียบเท่าสากลเลยนะแล้วก็ค่อนข้างดีเลยแล้วรักก็ชอบที่เขียนคิ้วตัวนี้มากนะคะคือถ้าหลายๆคนที่ติดตามรักมานานแล้วจะรู้ว่ารักใช้บ่อยมากนะคะเพราะว่าหัวเขาค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็เขียนได้ง่ายค่ะ ต่อมาค่ะ เรื่องตา ลักใช้ตัวนี้นะคะ ของ Becca นะคะ Volcano Goddess ตัวนี้เป็น palette ใหม่ของ Becca ค่ะ ซึ่งสีข้างในก็ค่อนข้างจัดจ้านใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ ก็จะใช้สี สีนี้ดีกว่าเป็นพื้นก่อนนะคะ จากนั้นนะคะใช้สี นี้เลยนะคะ เขาจะออกประกายแบบทองๆนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีออกส้มๆ อันนี้ใช้สี Red Rock นะคะ ดัดขนตา ปัดมาสคาร่านะคะ ตัวนี้ใช้ของ Majolica มานะคะใช้เขาเรียกว่าอะไร อายไลเนอร์นะคะ ของ Stila กลับด้านไปนิดนึง ส่วนหางเนี่ยเราอยากให้ขีดเกินตาไปนิดนึงนะ เพราะว่าจะได้ดูตาโตนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดขนตาเรียบร้อยนะคะ จีงาม แล้วขั้นตอนต่อไปคือเราจะปัดแก้มค่ะ เอ๊ะเพื่อนๆอาจจะบอกว่า เฮ้ย นี่มันก็ลุคแบบไม่เห็นจะแฟนซีอะไรเลย เดี๋ยวต้องรอดู ขั้นตอนต่อไปนะคะ ลักใช้ของ โฟร์ ยู ทู ค่ะ ตัวนี้เป็น brush palette นะคะ วิธีการนั่นก็คือ ลักจะเอาเป็นโทนส้มนะคะ อันนี้เป็นสีออกส้มๆนะคะ สองสี สามสีนี้ผสมกันนะคะ ส้มชมพู อาจจะต้อง ปัดให้มันแบบมาตรงจมูกเลยนะคะ เอาเข้มๆเลยนะคะ เข้มเหมือนกับอารมณ์แบบ ไปเดทแรกแล้วก็มีความเขินอายผู้ชายอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ลักใช้ตัวนี้ค่ะ นี่อันนี้คือแบบลักไปเจอที่ Fab Lab นะคะ คือสีเขาน่ารักมากเพื่อนๆ แพคเกจจิ้งเขาดูแบบ เอ้ย น่ารักอ่ะ อันนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะ ซึ่งลักก็อ่านชื่อยี่ห้อไม่ออก คี คิว คิว อะไรไม่รู้นะคะ สักอย่างหนึ่ง แต่ว่าสีเขาเนี่ยจะเห็นป่ะ มันจะเป็นไฮไลท์ที่แบบ เออ มันจะไล่สีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอามาทาทับเลย นี่มันจะได้แบบเห็นป่ะ เงาเงา เงาดูแบบสุภาพดีอะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นสีศูนย์สองเด้อ ต่อมานะคะ สิ่งนี้ค่ะ คือซื้อมาจาก Sephora โดยเฉพาะนะคะ เป็น อารมณ์แบบเหมือนเป็นอายไลเนอร์สีขาวนะคะ ซื้อได้ที่ Sephora หัวเขาก็จะเป็นแบบนี้ สีขาวๆแบบนี้นะคะ เราจะมาวาดตากันนะคะ จะวาดให้เป็นเหมือนดาวนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เหมือนเราใส่แว่น เริ่มไม่แน่ใจคำพูดของตัวเองแล้วอะที่บอกว่าแบบ เฮ้ย ก็สามารถเป็นลุคที่เบาๆที่ออกไปแต่งออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้ ขอถอนคำพูดได้ไหมคะ ไม่คิดว่ามันจะเลยเถิดมาขนาดนี้ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็สิ่งที่รักอยากทำอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขียนตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราจะติดกากเพชรค่ะที่หน้ารักเลือกกากเพชรสีขาวนะคะมาตัวนี้เป็นของแพตตี้นะคะ Extra Fine วันนี้รักซื้อที่ บี ทู เอส นะคะที่ทานะคะก็จุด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 ไปแบบนี้นะคะ ก็เอากากเพชร มา ติดติด เขาก็จะติดตรงบริเวณที่เรา ทากาวลงไปนะคะ อันนี้เราใช้กาวติดขนตาปลอมนะคะ จุดจุดจุด ยังไม่พอค่ะ มีกากเพชรอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะติดตรงพวกดอกใหญ่ๆนะคะ ประมาณนี้ ก็จะระยิบระยับประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทาลิปสติกกันค่ะ สำหรับลิปสติกนะคะ รักใช้ตัวนี้ค่ะ ของ Innisfree นะคะ My Lip Balm สี Dried Rose Tea นะคะ เนื้อลิปก็จะดูแบบมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแบบ light ๆนิดนึง เนื้อ balm นะคะ แล้วก็จะดู light ๆแบบนี้นะคะ บำรุงริมฝีปากไปในตัวนะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นลุคนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวขอเวลาไปเซ็ตผมนิดนึงนะคะ และนี่ก็เป็น finish look ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ขอคืนคำแล้วกันนะว่าสามารถออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้ก็คือน่าจะไม่ได้แล้วอะค่ะ แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าอยู่ในช่วงกลางคืนเนี่ย รับรองว่าเด่นกว่าเพื่อนแน่ๆค่ะ เพราะว่าจากลุคนี้แล้วเนี่ยวิบวับน่าดูนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากดวงดาวค่ะอ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบลุคนี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้อยากได้คลิปวิดีโออะไรอีก คอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย